กราบถวายความเคารพหลวงปู่สว่างกัลยาโณ เจ้าอาวาสวัดป่าวิเวกธรรมจาที่เคารพอย่างสูงครับ ขอเจริญพรคุณโยมแม่สมฤทัยปราสาททองโอสถ โยมแม่ตุ๊กและคณะที่มาร่วมทำบุญในวันนี้ ลูกเณรชื่อสามเณรธนสารพาพันธ์ ชื่อเล่นสามเณรคือสามเณรภูผา วันนี้ลูกเณรจะมาบรรยายเรื่องการทำบุญ เพื่อสนองศรัทธาคุณโยมที่มาร่วมทำบุญในวันนี้ บุญทั้งหมดทั้งมวลนี้เกิดขึ้นได้ด้วยอาศัยบารมีธรรม ความเมตตาของพระเดชพระคุณหลวงปู่สว่างกัลยาโณ ที่ท่านได้เมตตาชักชวนสายบุญให้มาช่วยในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นการก่อสร้าง การเป็นอยู่ ล้วนเป็นอาศัยบารมีของหลวงปู่ หลวงปู่สว่างกัลยาโณ ร่มโพธิ์เอก ป่าวิเวกดิเรกจิตอภิษฐาน ปลื้มศรัทธาสานุศิษย์จิตชื่นบาน ผู้ประสานผ่านเมตตาเนื้อนาบุญ หลวงปู่จะคอยช่วยเหลือ สอบถามเรื่องการเป็นอยู่ของลูกหลานเณรโดยตลอด มีขนม มีอาหาร หลวงปู่จะคิดถึงลูกหลานเณร ส่งมาให้ลูกหลานเณร หลวงปู่จะอบรมสั่งสอนลูกหลานเณรให้เป็นคนดี ตั้งใจเรียนตั้งใจปฏิบัติ โดยเอาหลวงปู่เป็นแบบอย่าง หลวงปู่สอน หลวงปู่สั่ง ด้วยตั้งจิตหวังให้ศิษย์ได้ดีมีความรู้ เป็นแบบอย่างแนวทางของครู ศิษย์ได้รู้ทุกอย่างตามที่มี ทราบว่าวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดโยมแม่ตุ๊ก ถึงวันเกิดปีหนึ่ง เป็นการเตือนใจครั้งหนึ่ง ให้รู้สึกว่าการมีอายุยืนมาบรรจบครบรอบปีครั้งหนึ่ง เป็นลาภอันประเสริฐ ควรยินดี ไม่ประมาท เพราะไม่รู้ได้ว่าจะอยู่ไปมาบรรจบครบรอบปีอีกเช่นหรือไม่ เพราะเหตุใด เราควรสั่งสมบุญไว้ ให้เจริญอายุรู้ร้อยกว่า งามโสภาวรรณผ่องเรืองรองใส สุขภาพแข็งแรงทั้งทางกายใจ พลานามัยให้สมบูรณ์พูนทวี ร่ำรวยทรัพย์นับปัญญาอย่าหม่นหมอง ทั้งเงินทองสมปองใจสุขี ปราศจากทุกข์โศกไร้โรคภัย เป็นหลักชัยให้สุขสันต์ทุกการเทอญ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่า ขุมทรัพย์ก็คือบุญ เราเกิดมาเพราะมีบุญ เพราะมีลมหายใจ บุญเราใช้ตลอดเวลา ใช้ไปก็หมด ถ้าไม่สร้างบุญใหม่ หมดบุญหมดลม เมล็ดพันธุ์ความดีนี่โตช้า แต่ผลาผลมากแสนหลากหลาย ผู้อดทนทำความดีไม่มีคลาย ต้องสมหมายแน่นอนอย่ารอนใจ